มึงแน่พี่น้อง ไก่ ไก่มาถ่ากินเหงื่อแม่จ้ะ ไอ้มาย่างมาบัดทีนี่แม่ทิพย์เข้าห้องน้ำแม่เนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์บ่เห็น แฟนล่ะว่ามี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  company มาหาว่าซั่นว่า แม่ทิพย์ก็เข้าใจว่ามีคนมาหาแหม มึงเนี่ยล่ะ เข้าใจว่ามีคนมาหาผัดออกมาเบิ่งล่ะมันบ่แม่นคนจ้ะพี่น้อง เป็นไก่มารอกินเหงื่อ มื้อนี้เขาบ่ทันได้กินเขามารอเขามารอแหมจ้ะมึงเนี่ย เนี่ย มื้อนี้มาหลายโตนะจ้ะนี่มาหลายโต มารอแต่มาแต่มื้อเช้าพุ่นล่ะจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์ว่าอั่น ยังบ่ทันได้กินดอกไปก่อนว่าซั่นว่าแม่ทิพย์บอกว่า มื้อแลงก่อนว่าซั่นว่า มื้อแลงมาอีหลีจ้ะมึงเนี่ยพุ่นน่ะ มาท่ากิน <laughs> ขำจั่งใดจั่งมาท่า มาจั่งซี้ล่ะจ้ะมาจั่งซี้ซุมื้อ บ่เช้าก็แลง ถ้าบ่ได้กินก็ไปจั่งซี้นะแต่ว่าถ้าถ้าได้กินถ้าอิ่มแล้วก็ไปคือกัน เนี่ย บัดนี้แม่ทิพย์จะไปเกลี่ยกันย่างไปเกลี่ยกัน เห็นอันนี้ มึงเนี่ยจ้ะ อืม สิตื่นบ่ สิไล่ลงหม้องจากนี้ก่อน สิไล่ลงหม้องนี้ดีๆก่อน จั่งใดจั่งว่ามาท่าคักแท้ มื้อ บัดนี้ก็สิแย่งกันเดะบัดนี้ อะ มาท่ากินวะนี่แหม ถ้าบ่ให้ก็จั่งใดดอกเพราะว่าเคยได้ให้แล้วบัดเขามาท่าจั่งซี้นะ เนี่ยคือเขามาขอกินน่ะจ้ะ มันก็อดให้บ่ได้เดะบัดนี้ ข้าวถุงหนึ่งแหมจ้ะข้าวข้าว ข้าวแม่ทิพย์เพิ่งเปิดอ่าข้าวมันเป็นข้าวเก่าตั้งแต่ปีกายเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์เพิ่งเปิดแต่ว่ามันบ่ทันได้เปิดถุงแหมจ้ะมันเป็นข้าวเก่าอยู่แต่ปีกายแต่ว่าบ่ทันได้เปิดถุงแหม พอแม่แม่ทิพย์มาเปิดถุงตอนนี้ตอนแม่ทิพย์กลับมาปีนี้เนาะ เอาเกลี่ยข้าวนี่จนจะหมดแล้วจ้ะข้าวถุงหนึ่งอะจ้ะ ถุงห้ากิโล เนี่ย ภายในสองเดือนสองเดือนเลย เกลี่ยข้าว จนข้าวจะหมดถุงแล้วจ้ะ ก็มาหาจั่งซี้เนาะบ่ให้บ่ให้ อั่น เอาให้ก็จักสิจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขามาหาแหมนี่เขามาหาจั่งซี้แหละ นี่ เนี่ย ก็ วนไปวนมาอยู่จั่งซี้นะมาหาน่ะ ก็อดให้บ่ได้ตั่ว ผู้เพิ่นเอิ้นเพิ่นก็เอิ้นคือคือเดะ เพิ่นเอิ้นก็เลย เราก็เข้าใจว่ามีคนมาหามันบ่แม่น เป็นไก่มาหา นี่ <laughs> เป็นไก่มาหาบัดนี้แหม มีคัมปานีเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้านำไก่นะแม่ทิพย์ได้ยินเสียงเพิ่นเว้านำไก่อยู่ แต่ว่าหั้นบ่บ่คิดว่าเป็นไก่นะ ได้ยินเสียงเพิ่นเว้า บัดออกมาเบิ่งผัดเป็นไก่ มื้อนี้มีหลายโตจ้ะมาหลายตัวผู้มาหลายโตตัวหนึ่งนั่นย้านหมู่เดะนั่นตัวนั้นย้านหมู่นั่น วนอยู่นอกนอกน่ะบ่กล้าเข้าใกล้ย้านเขา จั่งซี้ล่ะจ้ะ พาเบิ่งไก่คือเก่า ก็แม่ทิพย์ก็เร่งเฮ็ดงานพร้อม มื้อนี้ก็ไปทำความสะอาดข้างนอกแหมจ้ะว่าสิ อ่าใส่ผ้าคลุมบ่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็สิเอาหินมาใส่แหมจ้ะพี่น้อง เอาหินมาหินอ่าลูกรังแหมจ้ะมาโปะข้างบนบ่ให้มันหญ้าขึ้นนะจ้ะ ตรงฟุตบาทข้างนอกแหมจ้ะ นี่จ้ะ พอดีมันร้อนก็เลยเข้ามาพักก่อนว่าซั่นว่ากินน้ำก่อนว่าซั่นว่า พอดีไก่มาหาก็เลยมาอยู่นำไก่เลยล่ะบัดนี้ นี่จ้ะ ไก่ก็เลย มาหาดีแท้ มาขอกินเนาะมาขอกินแบบเคยได้กินนำแล้วก็มาขอกิน สิจ้ะ มาแต่มื้อเช้ามื้อเช้าก็มาแม่ทิพย์บอกโอ้ บ่ทันให้ดอกว่าซั่นว่า มื้อแลงก่อนว่าซั่นมื้อแลงมาอีกมาอีก อืมนี่จ้ะ พาเบิ่งจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งไก่มาขอกิน คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย พาเบิ่งไก่คือเก่าจ้ะพี่น้องไก่มาขอกิน